สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว มาอัปเดตรายงานการจราจร เห็นในคลิปบ่ทุกคนทางหลวงหมายเลข 348 ของอำเภอโนนดินแดง ช่วงเวลา 4 โมงของวันที่ 15 เมษายน 2567 ปาดนี่รถติดมาอย่างเนี่ยติดพี่น้องมาเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ในเขื่อนลำนางรองของอำเภอโนนดินแดง แต่อย่าลืมนะว่ายังมีพี่น้องอีกหลายท่านที่กำลังเดินทางลงเขาเชิงตะโก เพื่อไปเหตุการณ์เหตุงานในกรุงเทพพี่น้องที่มาเล่นน้ำสงกรานต์รักษาเลนตัวเองนะอย่าขยายเลนเจ้าของจนคนขึ้นมาเต็มถนนนะขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นสงกรานต์แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางผ่านถนนสายนี้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนี่ทุกคนเข้าไปเล่นน้ำในเขื่อนลำนางรองอยากเห็นคลิปในเขื่อนลำนองในลำนางรองผมถ่ายคลิปไว้หมู่บ้านการละเลนไปเบื้องได้เดี๋ยวผมจะไปปักหลักอยู่เขาเชิงตะโกเพื่อถ่ายคลิปการเดินทางให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรอรับชมครับผมสวัสดีครับ